สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ ที่ได้ทำการล่อรากนะคะ เจ้าฟิโลก้ามกุ้งเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ นะคะ ก็คือเขาก็จะขึ้นยอดใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้ ขึ้นยอดใหม่แล้วก็ เอ่อมีรากออกมาแบบใหญ่มาก ตัวนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย ว่ารากใหญ่มาก นะคะ แล้วก็มี มันเป็น เป็นช่อ ก็คือแตกแตกตาใหม่ รอรากปึ๊บก็แตกตาใหม่ขึ้นไป แล้วก็ ตัวรากนี่ก็ยาวมากใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีสองราก ส่วนตัวด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นเนื่อง เนื่องจากว่าตรงนี้ก็คือ ยังหุ้มตัว ใยมะพร้าวหรือดินปลูกตรงนี้ค่ะน้อยเกินไป เดี๋ยวป้อมจะทำการแบบ ใส่ ตัวดินนะคะ ดินแล้วก็ ขุยมะพร้าวลงไปอีกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกตาเขาก็จะแตกเพิ่มเพิ่มขึ้นเองนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีพืชตระกูลฟิโลก้ามกุ้งนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ วิธีนี้แบบง่ายๆเลย ตัดขวดนะคะ ใส่ วัสดุ ปลูกลงไปนะคะ ตรงขวดมันก็จะทำให้เขาเติบโตไวขึ้น แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะคะ ทุกคน ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ